สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาอัดแน่นกันไปถึง 8 คู่ด้วยกันฮะก็โอ้โหพลิกล็อกกันตั้งแต่คู่หัวค่ำเลยนะฮะหลังจากที่แมนซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-2 ฮะก็เป็นเกมที่ซิตี้ครับพับสนามบุกแทบจะฝั่งเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับโดนเบรนท์ฟอร์ดสวนแต่ละทีนี่น็อกไปเลยทีเดียวนะฮะก็เมื่อวานนี้อีวานโทนี่ซัดไป 2 ประตูฮะแล้วก็ทางซิตี้ได้ 1 ประตูจากฟิลโฟเดนจริงๆเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเกือบจะได้ประตูที่ 3 หลายครั้งนะแต่ว่าอีวานโทนี่มึงไม่เฉียบคมมากพอก็เลยพลาดที่จะทำแฮตทริกไปได้แต่สุดท้ายก็เป็น 3 แต้มของทีมเยือนไปนะฮะแล้วก็คู่4ทุ่มนะมีบอร์นมัธครับเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป 3-0 หงแดงลิเวอร์พูลก็เอาชนะเซาแธมป์ตันไป 3-1 นะเมื่อวานนี้ก็นั่งดูอยู่ คู่นี้ผมว่าแดนหน้าเริ่มลงตัวมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอเลียดดาวินนูเยสโมซาร่านะดูเข้าขากันมากขึ้นนะฮะโรเบโตฟิมิโน่เงี้ยก็ถือว่าเฮ้ยช่วยกันได้ดีนะแล้วก็ดูมีความเข้าอกเข้าใจในการเปิดบอลในการหาพื้นที่ว่างฮะดูแล้ว ทีมเวิร์กค่อนข้างกลับมาพอสมควรเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลก็เป็น3แต้มที่สวยงามแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับฟอเรสต์ก็เฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 1-0 สเปอร์กับลีดยูไนเต็ดครับยิงกันกระจายเลยฮะ ลีดยูไนเต็ดเนี่ยนำตลอดนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นสเปอร์ที่ยิงแซงจนได้ครับชนะไป 4-3 ในช่วงท้ายเกมนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แพ้กับเลสเตอร์ไป 0-2 ฮะเลสเตอร์เริ่มกลับมาแล้วครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับฟอร์มแรงไม่เลิกครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชลซีไปได้ 1-0 นะแล้วก็จ่าฝูงอาร์เซนอลครับหลังจากที่ซิตี้แพ้ไปช่วงคู่หัวค่ำคู่สุดท้ายอาร์เซนอลก็บุกไปเอาชนะวูฟได้ 2-0 ครับจากกัปตันอย่างมาตินโอเดกานะทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านค่ำคืนวันเสาร์ไปนะอาร์เซนอลก็นำไปจ่าฝูงครับตอนนี้แต้มนำโด่งไปแล้ว37คะแนนอันดับ2แมนซิตี้แต้มก็อยู่ที่32แล้วก็ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่แรงขึ้นมาฮะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น30คะแนนแล้วไล่จี้เรือใบเหลืออยู่แค่2แต้มเท่านั้นเองนะครับผมทำเป็นเล่นไปนะไอ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเผลอๆมันจะขึ้นไปลุ้นแชมป์ได้นะนี่ คือถ้าผมจะนับไม่ผิดนะรู้สึกจะ8เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยชนะน่าจะ7เกมอ่ะถือว่าฟอร์มโหดมากเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนอันดับ4ก็เป็นสเปอร์ครับมี29คะแนนแมนยูอยู่ที่5มี23ลิเวอร์พูลอยู่ที่6แล้วนะฮะตอนนี้มี22คะแนนในขณะที่โซนท้ายตารางฟอเรสต์ก็หนีบ๊วยขึ้นมาอยู่อันดับที่18มี13คะแนนซานตันอยู่รองบ๊วยมีอยู่12แล้วก็บ๊วยเป็นวูฟครับมี10คะแนนนะฮะก็เป็นสถานการณ์ที่ถือว่าซิตี้เซ็งอยู่ทีมเดียวเมื่อคืนนี้เชลซีด้วยอีกหนึ่งทีมนะที่เหลือโหแฮปปี้กันทั่วหน้านะครับผมในขณะที่ค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมยังมีอีก 2 คู่นะ ตอน3ทุ่มมีไบรตันครับเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่ดึก5ทุ่มครึ่งก็จะเป็นคิวของพวกเรานะแมนยูเราจะบุกไปเยือนฟูแล่มที่คาเวนคอตเทรสนะครับผมก็เป็นเกมที่ฟูแล่มเจ้าบ้านครับจะไม่มี 2 นักเตะอย่างแฮร์ริสันลีดตรงกลางนะฮะแล้วก็เคนนี่เตเต้แบ็คขวาครับเพราะว่า 2 คนนี้ได้ใบเหลืองครบ 5 ใบก็เลยโดนแบนในเกมนี้ฮะก็น่าจะทำให้เกมรับอาจจะเบาขึ้นนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูของจริง ส่วนเกมรุกเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีอเล็กซานดรามิโตวิชที่เจ็บข้อเท้าแต่ว่าก็ยังมีคาร์ลอสวินิซิอุสมีวิลเลียนมีแฮร์รี่วิลสันรวมไปถึงเด็กเก่าของเราอย่างอันเดรสเปเรล่าที่ปีนี้ไปเป็นจอมทัพให้กับฟูแล่มแล้วก็ถือว่าบัญชาการเกมรุกได้ค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวฮะยิงได้ก็หลายประตูเลยทีเดียวฮะไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะเก็บความคับข้องใจที่ไม่ค่อยได้ลงสนามกับแมนยูและต้องไปย้ายอยู่กับฟูแล่มมาใส่จัดเต็มกับ Nohn United หรือเปล่านะครับผมก็ต้องระวังดูให้ดีๆนะซึ่งฟูแล่มเนี่ยจริงๆก็เป็นสไตล์ที่ pressing หนักใส่คู่ต่อสู้นะมีแค่อาทิตย์ที่แล้วที่เจอทีมที่ pressing โหดกว่าอย่างซิตี้ก็เลยทำให้ฟูแล่มก็เลยต้องเล่นรอรับแล้วก็สวนกลับนะแต่ว่าคืนนี้ผมว่ากลับมาเล่นเป็นเจ้าบ้านผมว่าน่าจะ pressing ใส่จัดเต็ม Nohn United ฮะในขณะที่ฝั่งแมนยูเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นแอนโทนี 50-50 นะพี่โดก็น่าจะหายจากการป่วยมาแล้วนะส่วนไอ้เจ้าเจดอนซานโชก็ยังหายหัวไป <laughs> ยังเจ็บฮะไม่สามารถกลับมาได้นะยังไม่เห็นในสนามซ้อมนะครับดังนั้นคืนนี้คาดว่า 11 ตัวจริงของ Nohn United ในมุมมองของผมนะก็น่าจะมี 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับ DKR เป็นโกครับปะกหลัง 4 ตัวซ้ายชอขวาน่าจะเป็นวานวิซาก้าครับเพราะว่าดาโลโดนแบน 1 เกมครับจากใบเหลืองครบ 5 ใบเซนเตอร์ก็จะเป็นลินเลิฟจับคู่กับทางไอ้เจ้า ลิซาโดมาติเนสครับคู่กลางก็คาเซมิโร่ฮะคู่กับทางคริสเอริกเซนบูโน่กลับมาแล้วก็จะเป็น playmaker ครับดีดทางดอนนี่ฟันเดเบกออกไปหน้าขวาก็น่าจะเป็นอีแลงกาหน้าซ้ายเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็สำรองด้วยกานาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวที่กลับมาแล้วนะครับผมน่าจะพร้อมเลยทีเดียวฮะ Nohn United ขออะไรก็จริงๆขออย่างเดียวเลยคือ pressing สู้กับฟูลแลมไปเลยนะเพราะถ้าปล่อยให้คู่ต่อสู้เขา pressing ใส่เนี่ยแดนกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยชอบยวบนะครับผมแล้วก็จริงๆมันต้องช่วงชิงความได้เปรียบไว้ก่อนนะถ้าสมมุติว่ายิงขึ้นนำได้เร็วก็จะทำให้เกมง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าปล่อยคู่ต่อสู้เขาบีบเรื่อยๆไล่ press จนเราเสียบอลง่ายๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพังได้เหมือนกันครับดังนั้นคืนนี้สามารถออกได้หลายหน้าครับไม่ว่าจะเป็นบุกไปเสมอชนะหรือแพ้นะครับผมแมนยูสามารถทำได้ให้เกิดขึ้นในสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผมก็ต้องลุ้นกันอีกทีฮะ 5 ทุ่มครึ่งว่าแมนยูจะปิดฉากก่อนไปเตะฟุตบอลโลกแบบไหนนะคืนนี้ลุ้นกันนะฮะ